วันนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากนะคะในการที่จะให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมนะคะโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ที่เราก็ยังคงให้ข้อมูลในการดูแลตนเองจากสถานการณ์โควิดกับทางประชาชนอยู่นะคะคุณหมอคะอย่างที่เกริ่นให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าทางสถาบันประสาทวิทยาเนี่ยได้รับการส่งตัวผู้ป่วยมาเพื่อทำการรักษาอาการโรคหลอดเลือดสมองและยังติดโควิดด้วย
ครับ ครับ
แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยทำมันทำการรักษาได้อย่างทันเวลาแล้วก็ผู้ป่วยท่านนี้ปลอดภัยแล้วอยากให้คุณหมอเล่าถึงเคสนี้ให้ฟังหน่อยค่ะว่าเคสนี้เนี่ยมาอย่างไรและอาการเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ คือเคสนี้เป็นผู้ป่วยที่ติดโควิดอยู่ แล้วก็รู้สึกจะนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย อ๋อ อยู่บ้านค่ะ เป็นเคสที่อยู่บ้านก็นอน
ค่ะ
เอ่อ ทำ home isolation อยู่ที่บ้าน เสร็จแล้วเนี่ย คนไข้เนี่ย คือญาติเนี่ยไปพบตอนเช้าว่าไม่ตื่นนะคะ ก็เลยไปดูพบว่าคนไข้เนี่ยพูดไม่ได้ แล้วก็แขนขาข้างขวาไม่มีแรง
อืม ค่ะ
นะคะ เขาก็เลยติดต่อไปที่โรงพยาบาล แล้วก็ทางโรงพยาบาลที่ ที่ญาติติดต่อไปเนี่ยไม่สามารถให้การรักษาโรคหลอดเลือดสมองที่มีหลอดเลือดขนาดใหญ่อุดตันได้ ก็เลยติดต่อมาที่สถาบันประสาท
อืม
นะคะ เราก็เห็นว่าเป็นผู้ป่วยโควิดด้วยนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยมีการเตรียมความพร้อม
ค่ะ
บุคลากรของเราทุกท่านนะคะ เตรียมกระทั่งเรื่องของการรับส่งต่อ แล้วก็เตรียมทีมค่ะ แล้วก็ปรากฏว่าเคสนี้มาถึงเนี่ยพบว่ามีหลอดเลือดของสมองขนาดใหญ่เนี่ยอุดตันข้างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จำเป็นต้องได้รับการรักษาคือการใส่สายสวนลากลิ่มเลือด เอาลิ่มเลือดที่อุดตันนี้ออกนะคะ หลังจากที่ให้การรักษาไปเนี่ย คนไข้ก็อาการดีขึ้น ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยคนไข้ก็สามารถที่จะพอพูดได้เป็นคำๆ จากที่มาเนี่ยพูดไม่ได้นะคะ
อืม ค่ะค่ะ
หลังจากนั้นก็ผ่านไปเนี่ยอาการแขนขาข้างขวาที่เขาขยับไม่ได้ก็พอขยับได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะค่ะคุณหมอเล่าถึงความยากลำบากให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเพราะอย่างที่ปกติการรักษาผู้ป่วยโรคทางสมองก็ยากอยู่แล้วนี่ยังจะต้องเจอโควิดอีกซึ่งต้องระมัดระวังมากกับเรื่องการติดเชื้อค่ะว่าเราทำการรักษายังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ คือเวลาที่เราเจอคนไข้โควิด แล้วเป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ย สิ่งอื่น สิ่งแรกที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของการแพร่กระจายของการติดเชื้อ
ค่ะ
ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์จะต้องมีการเตรียมความพร้อม มีการใส่ชุด พี พี อี ป้องกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสถานที่ค่ะ ทางสถาบันเราได้มีการเตรียมความพร้อมของห้อง ในการทำ เอ่อ เขาเรียกว่าห้อง แองจิโอแกรม หรือห้องสายสวนหลอดเลือด ซึ่งห้องนี้เวลาทำใช้เวลานานประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง นั้นเราจะต้องมีการเตรียมเรื่องของ เอ่อ การปรับระบบอากาศ เราเรียกว่าทำเป็นห้อง
อืม
negative pressure
ค่ะ
เพื่อที่ว่าคนที่ทำในห้องกับคนที่อยู่รอบนอกเนี่ยจะได้ปลอดภัยจากการติดเชื้อนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ห้อง เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็ทำในเรื่องของการทำ negative เหมือนกัน พอเราได้รับการ ติดต่อว่าคนไข้จะมาแล้วเป็นโควิดด้วยเนี่ยทางทีมของเราก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมว่าจะมีใครบ้างที่จะต้องเป็นคนดูแลผู้ป่วย เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการเตรียมใส่ชุดให้ให้พร้อม
ค่ะ
แล้วก็ตัวรถเข็นก็ต้องมีเป็นแคปซูลที่ให้คนไข้เนี่ยนอนในแคปซูล จะได้อากาศไม่ไปแพร่ให้กับคนรอบข้าง เสร็จแล้วพอเอาแคปซูลเนี่ยคนไข้ใส่ในแคปซูลพอเป็นที่ห้อง
อืม
ซี ที ทำทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองเนี่ยก็ยกทั้งแคปซูลเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็ทำเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราตรวจพบว่าจะต้องทำใส่สวนเนี่ยเราก็เอาเข้าห้อง angio ซึ่งเราเตรียมเป็นห้อง negative pressure ไปแล้วนะคะ
อืม
ทีมแพทย์กับพยาบาลแล้วก็ทีมวิสัญญีเนี่ยก็ต้องใส่ชุด พี พี อี เต็มยศ แล้วก็ต้องใส่เขาเรียกว่า พี เอ พี อาร์ ค่ะ คือเครื่องที่เป็นพัดลมเป่าอากาศข้างใน
ค่ะ
เพราะว่าจะต้องใช้เวลาทำนาน ถ้าหากว่าไม่มี
อืม
พี เอ พี อาร์ เนี่ยจะอยู่ทำเป็นชั่วโมงชั่วโมงอาจจะไม่ไหว เพราะมันจะร้อนมากนะคะ
อืม
เราก็มีการเตรียมเรื่องของ พี เอ พี อาร์ ให้ใส่ นะเขาจะเหมือนชุดมนุษย์อวกาศเลยนะคะ
โอ้ค่ะค่ะ
หลังจากทำเสร็จเนี่ย เราก็เอาคนไข้เนี่ยไปอยู่ในห้องหอผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองที่ดูแลเฉพาะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นห้องที่เป็น negative pressure เหมือนกันนะคะก็ดูแลผู้ป่วยอยู่ในห้องค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ